โอเคกับช่องยกปักพลังใบพามาชมยกสตับ ตะเกียเรายกสตับหน้า36ทีเนี้ยเราจะมายกสตับหน้า41ยาว4เมตร5น้ำหนักต้นหนึ่งต้นนี้จะอยู่ที่2ตัน5แต่ตะเกียหน้า36อ่ะข้างล่างเป็นหน้า36น้ำหนักจะอยู่แค่ ตัน350แต่อันเนี้ยมันจะเป็นสตับ ข้ามคลองเป็น14เมตร3ทั้งหมดคันนี้จะทุก4ต้นรองพื้นด้วย36ทั้งหมดของแก6ต้นล่าง4ต้นจะอยู่บน ต้นนี้ เพราะว่าสตับนี้เป็นสตับข้ามคลองเป็นเสา14 30มันจะนานนิดนึงถ้าเราจะยกทีเดียว2ต้นเนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่5ตันเคเรารับไม่ไหว ต้นที่2เราจะยกทีต้น ถ้าเรายก2ต้นเนี่ย หนักเกิน2ต้น5ตันเนี่ยเอาเรื่องอยู่ ดีลูกนี้มีหูจับ มันจะ balance กันทันทีเลยเพราะว่าเขาทำมาแล้วมีหูจับระหว่างกึ่งกลางพอดีแล้ว ขาดอีก2ต้นขาดอีก2ต้น มองดูสั้นๆแบบนี้ก็หนักเอาเรื่องอยู่อะ ถ้าเปรียบเทียบกับเสา 12 เมตรยี่อะน้ำหนักแค่2ตัน40เอง แต่ได้ล่อมาตั้ง2ตัน5 2ตัน5อยู่ มันสั้นแต่มันยาวสั้นแต่มันใหญ่ ต้องยกแบบใจเย็นๆรีบๆไม่ได้ เป็นงาน แทนเสาเก่า เขาเปิดถนน เป็นสตับหมายว่าข้างสะพานอ่ะเขาจะใช้สตับ ตอนเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็น 14-3 แล้ว สุดท้าย แต่ถ้าว่ารุ่นนี้นะสมมตินะสตับนะถ้าว่าไม่มีหูอ่ะ เราจะจับว่าตรงกลางอ่ะคือเราจะล็อกตายเลยห้ามจับแบบธรรมดาแบบนี้เด็ดขาดเลย เผื่อถ้าว่ามันหนักได้ข้างใดข้างหนึ่งอ่ะถ้ามันพลิกเลยมันพลิกเลยถ้ามันตกแล้วตกเลย โอเคจบภารกิจวันนี้ จบภารกิจวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องใหม่ของผมเป็นช่องยกปักพลังใบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม